สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พบเจอกันที่หน้าร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ วันนี้ขอรีวิวตัว L5018 นะคะ จะมีทั้งตัว DT แล้วก็จะมีทั้งตัว SP นะคะ ท่านไหนที่ชอบความแปลกใหม่นะคะ สไตล์ไม่เหมือนใครนะคะ ก็จะมีทั้ง L5018 SP สีเมทัลลิกนะคะ คันนี้ดาวน์ 70,000 บาทนะคะ L5018 DT Black Edition นะคะ คันนี้ขายเป็นเงินสด 485,000 บาทนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ตัวท็อปเลยนะคะ L5018 SP นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถปี 68 นะคะ ผ่านการใช้งานที่ 43 ชั่วโมงนะคะ เชิญชมรีวิวทีละคันกันได้เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ รถจดทะเบียนใช้ปี 68 นะคะ ก็ถือว่าเป็นรถปีสูงนะคะ เป็นรถปีสูงที่สุดที่อยู่ในร้านของเราเลยนะคะ รับเข้ามาใหม่ล่าสุดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญผ่านการใช้งานมาน้อยเพียงแค่ 43 ชั่วโมงแค่นั้นเองนะคะ คันนี้ผ่านการใช้งานเพียงแค่ 43 ชั่วโมงนะคะ ช่วงล่างสวยดีไม่มีรอยเยิ้มนะคะ ยางหน้ายางหลังนะคะ เทียบเคียงรถใหม่เลยนะคะ เบาะสวยพวงมาลัยแน่นนะคะ ลูกค้า หลังคาไม่แตกร้าวนะคะ สีตัวรถไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ลูกค้า ใบมีดดันดินหน้า ผ่านการใช้งานมาน้อยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ใบมีดดันดินหน้าผ่านการดันมาน้อยนะคะ ลูกค้าฟอนต์การ์ดไม่บุบเบี้ยวไม่โดนชนไม่โดนกระแทกนะคะ คันนี้เปิดราคาที่ 615,000 บาทนะคะ ราคาประหยัดกว่ารถใหม่หลายบาทอยู่เหมือนกันนะคะ ลูกค้า 615,000 บาท ดาวน์เริ่มต้นที่ 70,000 บาทนะคะ ส่งงวดได้ 6 ปี ส่งได้ 4 แบบนะคะ คันที่ 2 นะคะ จะเป็นตัว L5018 DT นะคะ ตัวนี้จะทำเป็นสีดำนะคะ สีพิเศษของทางร้านแทรกเตอร์ฟาร์มจัดทำขึ้นนะคะ ตัวนี้ราคา 485,000 บาท เป็นรถปี 59 นะคะ ขออนุญาตขายเป็นเงินสดนะคะ 485,000 บาท พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ท่านไหนที่ชอบเป็นแบบว่าสีไม่เหมือนใครนะคะ สีดำดุนะคะ หรือว่าสีดำเท่นะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะยางหน้าใหม่ยางหลังใหม่นะคะ ตรวจเช็ครอบคันพร้อมใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากปกติรถคันนี้จะเป็นสีส้มนะคะ วันนี้ทางร้านจะทำเป็นสีดำนะคะ เพื่อเพิ่มความเท่นะคะ ท่านไหนที่ชอบไม่เหมือนใครก็แนะนำเป็นคันนี้ได้เลยนะคะ อีกหนึ่งคันนะคะ ก็สีแปลกไปเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นสีพิเศษเช่นกันนะคะ ซึ่งทางคูโบต้าจะทำขึ้นนะคะ เพื่อฉลองคูโบต้าครบ 45 ปีนะคะ L5018 SP สีเมทัลลิกนะคะ ลูกค้าคันนี้ เป็นรถปี 66 นะคะ ผ่านการใช้งานที่ 500 ชั่วโมงนะคะ คันนี้ดาวน์เริ่มต้นที่ 70,000 บาทนะคะ 595,000 บาท ดาวน์เริ่มต้นที่ 70,000 บาทนะคะ ยังสภาพดีอยู่นะคะคันนี้นะคะ ยังสภาพดีอยู่หรือว่าทั้ง 3 คันนี้ก็ยังสภาพดีอยู่นะคะ ถ้าไหนอยากจะได้เป็นเงินผ่อนนะคะ ก็แนะนำนะคะ คันสีส้มที่เป็นสีธรรมดา แล้วก็คันสีเมทัลลิกนะคะ ตัวนี้ 2 คันนี้ถือว่าเป็นรถเกรด A นะคะ แล้วก็จะมีอีกคันเป็นรถพิเศษสีพิเศษนะคะ ตัวนี้ 485,000 บาทขายเป็นเงินสดค่ะ สนใจคันไหนสีไหนนะคะ โทรสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าที่เบอร์ 0942640798 ค่ะ 0858529515 ค่ะ 0652821688 062864 22175 ค่ะ รถ 3 คัน 3 รายการนะคะ วันนี้ยังว่างอยู่นะคะ จอดประจำการที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ สนใจคันไหนรีบโทรนะคะ อยากได้คันไหนให้รีบจองนะคะ